ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านควนสูงค่ะ โรงเรียนบ้านควนสูงตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้อำนวยการอมรรัตน์คำชูนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนสูงนะคะวันนี้บรรยากาศของโรงเรียนบ้านควนสูงนะคะ ได้มอบเงินเยียวยา 2,000 บาท ให้กับผู้ปกครองนะคะ เพื่อใช้บรรเทานะคะ เนื่องในสถานการณ์โควิด-19 นะคะวันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับการมอบเงินเยียวยานะคะ เชิญทุกท่านได้รับชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนของการ รับทราบนโยบายจากเงินเยียวยา 2,000 บาทนะครับ ก็คือ คณะครูนะครับ โดยเฉพาะ คณะครูของโรงเรียนบ้านควนสูงนะครับ ก็ได้รับทราบนโยบายจากสพฐนะครับผ่าน โอเบกชแนลนะครับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็พอทราบนโยบายจากสพฐ นโยบายจากเขตผ่านทางหนังสือสั่งการนะครับ ก็ดำเนินการตามหนังสือนะครับ ก็คือให้ในเรื่องของการเตรียมการนะครับ เตรียมการในเรื่องของแบบฟอร์มสำหรับเป็นหลักฐานในการจ่ายนะครับ เงินเยียวยานี้นะครับ แล้วก็ ไปถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบนะครับ ผ่านช่องทางของ Facebook ของโรงเรียนนะครับ และก็ ไลน์กลุ่มแต่ละชั้นเรียนนะครับ เพื่อทำความเข้าใจให้ผู้ปกครองได้รับทราบนะครับ และก็ถึงขั้นตอนในเรื่องของการเบิกจ่ายนะครับ ก็ดำเนินการตาม กำหนดการที่สพฐได้สั่งการไว้นะครับ ผ่านทางหนังสือสั่งการของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ในเรื่องของการเบิกจ่ายเงิน ก็ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินนะครับ มาเมื่อวันที่ 8 นะครับ
ค่ะตามที่ได้มีโครงการนะคะช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะที่ทางภาครัฐได้จัดมอบให้กับผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะในส่วนของการดำเนินการของโรงเรียนนั้นนะคะก็ได้มีการประชุมวางแผนร่วมกับคุณครูในโรงเรียนนะคะแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษานะคะ ว่าจะดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ถึงมือผู้ปกครองโดยเร็วที่สุดนะคะซึ่งเราได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง แล้วก็ Facebook ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็ได้จัดมอบเงิน 2,000 ให้กับท่านผู้ปกครองนะคะ ก็จากการสอบถามเงินส่วนนี้ก็ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้การดำเนินการกิจกรรมการมอบเงินเยียวยาในครั้งนี้สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับวันนี้มารับตังค์เกี่ยวกับ ที่รัฐบาลก็อุดหนุนสำหรับเด็กนักเรียน 2,000 บาท ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจาก ทาง Facebook ของโรงเรียน เงินที่ได้ ครั้งนี้ก็จะเอาไปเก็บให้ สำหรับเด็ก เพื่อทุนการเรียนการสอนต่อไปครับ ครับ